สวัสดีครับผมมอส วันนี้ผมจะมาแจกไฟล์เสียงที่สามารถปลุกศักยภาพของเพื่อนๆได้ โดยไฟล์เสียงเนี่ยผมเอามาจาก The Gifted Graduation ตอนจบนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปที่เว็บ URL นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า bit.ly/3l5tk ตัวใหญ่ แล้วก็ ch นะครับ เพื่อนๆก็จะพบกับไฟล์ 2 ไฟล์นะครับ ก็คือเวลาเนี่ยจะอยู่ข้างเรา ก็เป็นรูปภาพที่เขียนว่าเวลาอยู่ข้างเรา โดยจะเป็นห้องเรียนห้องกิฟต์นะครับ ที่น่าจะต้องการสื่อว่าใครๆเนี่ยก็สามารถเป็นเด็กกิฟต์ได้ ทีนี้ก็จะมาอีกภาพหนึ่งนะครับ อีกภาพหนึ่งเนี่ยก็จะเขียนว่าคำเตือน กระบวนการนี้อาจมีอันตรายได้ ควรศึกษาข้อมูลก่อนคลิกฟังคลื่นเสียง ก็ถ้ากดเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถฟังเสียงได้เลยนะว่า เสียงที่ผอ.ใช้ปลุกศักยภาพเนี่ยมันเป็นยังไง ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะไม่สปอยดีกว่า ให้เพื่อนๆไปฟังเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเข้าลิงก์นี้นะครับ ก็กดที่ด้านล่างได้เลย ผมแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้แล้วครับ ซึ่งหลังจากที่ผมดู The Gifted Graduation ตอนสุดท้ายจบไปเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยดีมากครับ แล้วก็หักมุมหักซ้อนหักซ้อนหักจนเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าติดตามมากจริงๆ ซีรีส์เรื่องนี้จบได้สวยมากครับ เริ่มจากความพ่ายแพ้ของกลุ่มพระเอกก่อน แล้วพอกาลเวลาผ่านไป กลุ่มของตัวละครเนี่ยก็ได้เติบโตขึ้น แล้วกลับมาชนะด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยความที่เข้าใจโลกมากขึ้น ผมรู้สึกว่าเป็นบทสรุปที่ดีมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้ดูก่อนใครเลยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆไปฟังไฟล์เสียงมาแล้ว รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพเป็นยังไง หรือมีความรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด ถือว่าสนุกๆ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ